อุ้ยจ้ะยิงไม่โดนบอมตกเอะ
ยิงเสียงไปนะ
อุ้ย
โอ้ย
เสียงกับเพื่อนเลย
เราบอมไปแล้ว
เอกับเพื่อนวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เรียบร้อยแต่
เอ้ย
รายการนี้มีไว้สำหรับคนหน้าตาดีที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไปอาจจะมีภาพหรือเนื้อหาที่ต้องใช้ตาในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 20 ปีควรไปหาข้าวกิน
เราเจอ
เฮ้ย
สาวทีมตรงข้ามมาทิ้งปืนเลยนะ
ด้วย
เจ้าชายไม่เกี่ยวนะเจ้าชายไม่เกี่ยวนะเจ้าชายไม่เกี่ยวนะครับผมไม่ตีครับแกทั้งสองคนเนี่ยแล้ว
ยังไม่ได้
ไหวใช่ไหมครับเราไหวใช่ไหม
สบาย
ไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหวครับพี่
สวยสวยสวย
เออ
บอกแล้วหมูหมูทีมมาสู้ได้สบายอยู่ฐานมันตัวนึงอยู่ฐานมันตัวสไนอยู่ฐานมันเลย
โอเคโอเค
บนบ้านไม่มีนะเนี่ยเจอเลย
เฮ้ย
ลงจากบนฐานแล้ว
สปอนไหนวะ
บอมตกบอมตกบอมตก
ออหมด
เฮ้ยเฮ้ย
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย แรกๆกันอย่างนี้แหละ
เก่งนะเนี่ย
ใช่แดงไม่ไหวนะถ้าใครก็ใช่แดงไม่ไหว
เนี่ย ผมมากระแดงสามคนเว้ย นี่ ทีมเราก็เก่งซะด้วยว้าวุ่นเลยงานนี้
ทีมมันว้าวุ่นแน่บอกเลย
โอ้สไนป์
เออดักบนบ้านตัวหนึ่งครับ
บ้านเอสองตัวเลย ผมบ้านเอสองตัว
โอเค โอ้โหเต็มหัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยให้เลย
นี่แหละตัวนี้แหละ กูเต็มหัวเลย
เอ้าหมดแล้วเหรอเอาไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเอมาแล้วอ่ะเฮ้ย เอไม่มีสักตัวเลยโห
โอ้โหกลางอากาศเลยพี่
ร้อย
นึกว่าไปนู่นหมดละ
มาเอเนี่ย
โอเคโอเค
เอมาเอกับผมเลยครับผมไม่ไหว
ได้ได้ได้ดับไปซ้อนดับไปซ้อน
เยอะบอกเลย
มาเอแล้วก็ไปกันหมดอ่ะ
ฮะระวังระเบิดนะ
อุ้ย
โอ้โห
เอาละ
โอ้โหสไน
ตายมันยิงผมตายแล้วมันก็ตายระเบิดแม่ง
มันบางอยู่อ่ะมันบางอยู่อ่ะ เออ ใช่ไหมมันบางอยู่อ่ะตัวแดงๆอ่ะ
ปืน
มันตายแล้ว ตายแล้วดู เป็นศพแล้ว มาข้างบนนะ
อุ้ยจ้ะยิงไม่โดนบอมตกเอ๊ะ
นี่เสียงตัวเองนะ
อุ้ย
โอ้ย
เสียงกับเพื่อนรู้
เอาบอมไปแล้ว
เอกับเพื่อนวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
เรียบร้อยแต่
เอ้ย
อย่าครับอย่า
กินตึงเกิน
สบายจังสบายเกินสบายเกิน
เอ้าเราได้บอมอีกหามึง แล้วประเด็นคือวิ่งทั่วด้วยไง อ้าเอียแตกกูว่าแล้ว มันเด้งเล็งรอเลยนะตรงนั้นนะ มันอยู่บนบ้านด้วย
จริงเหรอ
เนี่ยตัวเนี้ยมันอยู่ระเบียงอ่ะ
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลอยหมด
โอ้โหเด้งไม่ทัน
อยู่ไหนอ่ะข้างในเออ
ใจเย็นเนี่ย
นี่ไงยัดตรงรถไถ
เฮ้ย ได้แล้วอีกตัวหนึ่ง
แหมไอเราก็ชอบ วิ่งเล่นซะด้วยไงโดนยิงไป ใครจะเอาบอมก็เอาเลยนะรอบนี้
เก็บคะแนนได้เก็บคะแนนให้
เอาหน่อยมุมนั้นแหละตัวแดงนั่นแหละ นี่
โอ้โหไม่เห็นว่ะเรียบร้อยเลย
แต่พี่แกก็คมซะด้วยไง
ที่เหลือ ป้อม
ตาย ทนายตายแล้วทนายตายหนึ่ง
อู้โดนระเบิด
เอน่าจะมีนะเอน่าจะมีที่เดิมอ่ะนั่นไงนั่นไง ไถอ่ะที่เดิมอ่ะใช่ไหม
เฮ้ยไม่ตายวะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
ยิงรถก็ได้
สวย
เอนี่ไง
เลยอยู่ฐาน
รถไถใช่ไหมน่ะ
ฐานเกิดฐานเกิด
ตรงไหนของฐานเกิดวะ แฟลช แล้วก็วิ่งอ้อม
เกิดเลยตรงเกิดตรงเกิดนักเลย
โอเค
อ้อมบียังอยู่บนอยู่บนข้างบนเปล่า ข้างบนบนแล้วเปล่า
เกี่ยวอยู่บนเปล่า
โอ้โห
เรียบร้อยเลย
และไอ้นี่มันโดนระเบิดมาหลายรอบแล้วนะ ไอ้เหี้ยมึงแก๊งปลาหินเก่าหรือเปล่าวะเนี่ย
ระเบิดนี้แม่งโดนหลายรอบแล้ว
ว่าแก๊งปลาหินเก่าเชื่อกู
เราก็ว้าวุ่นเลยงานนี้
โอ้โห หวาโดนระเบิดมาอีกแล้ว
กูโดนระเบิดอีกแล้วเชี่ย
อยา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 
สวย ไอ้นี่เพื่อน
อยาอยาอยา
เอ๊ะตัวท้ายอยู่บนหัว
พูดเลย
น่าจะสไน
ระเบิด
ไปหาเพื่อนแล้วไปหาเพื่อนไปหาเพื่อนเลย
อุ้ย
บนหัว
ไปวางดีกว่าไปวางดีกว่า
อ๋อนี่ไงนี่ไง
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านชั้นสอง
มันง้างระเบิดอยู่ มันง้างระเบิดอยู่อย่าขึ้นอย่าขึ้น เอา
โอ้ยมีดไอ้ที่ไม่ทันแล้ว คิดว่ามึงยังนี้อยู่โทษทีโทษที
ขึ้นบันไดอ่ะบันไดบันไดยังไง
นี่ไงกูยิงทะลุ
แตก
โอ้โห
ไอตัวนี้แม่งชอบเล่นระเบิดจำหน้ามันไว้
บ้านเดิมอะ
นั่นแหละบ้านเดิมนั่นแหละขึ้นไม่ได้เฮียบ้านอันตราย
โดนมีดเหล่าเลยเมื่อกี้ มันของไม่ดีหรือเปล่า
ปา
ดันมาแล้วพี่ ตัวนึง
ตรงไหนในบ้านเหรอ
นั่นแหละตายแล้ว
โอเคสวย
แม่งตายเลยไม่ทัน
ตาย
เอ้ยสไน
เอ้ย
ตรงรถไถตรงรถไถ
เอ
เจ็บอยู่
ดู
เฮ้ยดูอยู่ดูอยู่พี่เอดิเออเคพี่
นี่กระโดดยิง
ปั่นจัด
ไม่แตกแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว เอ้ยซ้ายมือไอเตอร์ สวยโอ้ย
ข้างในข้างในข้างใน
แฟตล็อก
ยิงเขารู้เปล่า
ตัว
จบบริบูรณ์ อย่าครับอย่าเปรี้ยว อย่ามันเสียวฟันหน่อย
ก็พอ
รีเจนละเว้ยเจนละเว้ย
ไอ้หรอ ไอ้หรอ
เฮ้ย
ไหวไหวไหว
เห็นหมดเลย